ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับกับผมก็จะมาสอนวิธีการแทรกวิดีโอจาก YouTube นะครับลงมาใส่ใน PowerPoint นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็เปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปหาวิดีโอที่เราต้องการใน YouTube เลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมได้วิดีโอนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ เลือกไปที่เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับไปที่คำว่าแชร์นะครับเห็นไหม จากนั้นนะครับเรากดคำว่า นะครับ คัดลอกนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นลิงก์แล้วกดตรงนี้เลยนะครับคัดลอก จากนั้นนะครับเราก็กลับมาที่ Microsoft PowerPoint ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่คำว่าแทรกนะครับ แล้วไปที่คำว่าวิดีโอ จากนั้นเลือกเป็นวิดีโอแบบออนไลน์นะครับ เราเอา URL ที่เรา Copy มาวางนะครับในช่องนี้นะครับคลิกขวาวางกดแทรกครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้กำลัง แทรกวิดีโอนะครับ จากนั้นเราก็จะได้วิดีโอที่เราต้องการที่จะมาแทรกจาก YouTube นะครับมาลงใน PowerPoint ของเราเป็นที่เรียบร้อยเราก็ทำการขยาย นะแล้วก็ลองกด play ดูนะครับ นะฮะ ก็นะครับจะสังเกตว่านะครับเราก็ได้วิดีโอมาแล้วนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ